สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องลูกสาวเกษตรก็จะพามาชมพื้นที่ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารไว้ค่ะ ในช่วงฤดูฝน จะพามาอัปเดตให้เบิ่งค่ะ สวนนี้ก็เฮ็ดได้ประมาณปี2ปีค่ะ ที่เป็นลักษณะแบบนี้ แต่ก่อนกับพื้นที่ก็ว่างเปล่าบ่มีหยังก็เอาต้นไม้พืชพันธุ์ต่างๆมาปลูกไว้ค่ะ ผสมผสานมีต้นมะเขียบต้นต่างๆมากมายก็มาชมกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ปลูกบักเขือพร้อม ปลูกตะไคร้นะคะ ปลูกตะไคร้ปลูกบักเขือเอาไว้กิน ส่วนมากก็จะเป็นมะเขียบค่ะ มะเขียบ แล้วก็ฝรั่งกิมจูค่ะ แล้วก็มีต้นมะขามเปรี้ยว ต้นกล้วยแหน่จักหน่อยอะ เอามาอัปเดตกันค่ะว่าเอามาปลูกไว้ปี2ปีนี้มันจะได้ส่ำใด นี่ค่ะ ต้นมะขามก็กำลังถอดยอดออกมา เอาปุ๋ยใส่ให้ค่ะ ตอนที่ฝนกำลังมา ตอนหน้าฝนค่ะ กำลังแตกยอดสวยแดงๆมาค่ะ ต้นมะขามของเรา มะขามเปรี้ยวค่ะ มะขามเปรี้ยว ค่ะเป็นต้นมะเขียบค่ะ ช่วงหน้าฝนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือเอามาปลูกไว้หลังจากเลิกงานค่ะ ก็เอามาสร้างเป็นแหล่งอาหารไว้ สิ่งที่เจ้าของมัก สิ่งที่ของอยากกินก็เอามารวมไว้ตรงนี้ค่ะ เจียดเวลาหลังเลิกงาน พอได้มีเวลามาชมอยู่กับธรรมชาติค่ะ มาผ่อนคลาย ก็เอามาปลูกไว้ ไว้แต่รดน้ำตอนเช้าตอนแลงค่ะ นี่ก็เพิ่งปลูกได้ประมาณปีเดียวค่ะ ต้นมะเขียบของเรา ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ ก็พื้นที่บ่หลายค่ะ ประมาณงานสองงาน แต่ว่ามันก็พื้นที่ว่างเปล่าค่ะ ก็เลยคิดว่าจะปลูกอิหยังให้มันเกิดประโยชน์ ถ้าปล่อยไว้มันก็รกเนาะค่ะ หญ้าก็เกิด พอเอาต้นไม้เอาหมากไม้ต่างๆมาปลูกไว้ก็จะแปลนจักหน่อย พอได้ย่างชมค่ะ ตอนแลงๆ ได้ย่างชมเก็บผลหมากรากไม้ไว้อยู่ไว้กินค่ะ บริเวณรอบรั้วก็จะปลูกต้นกล้วย กล้วยน้ำว้าค่ะ ตรงกลางก็จะปลูกต้นมะขาม ต้นฝรั่งกิมจู แล้วก็มะเขียบสลับกันไปมาค่ะ ก็มื้อนี้ก็ ว่าจะมาห่อบักสีดาพร้อมค่ะห่อหมักฝรั่งกิมจูของเรา ก็เลยมาอัปเดตให้เบิ่งก่อนค่ะเพราะว่าลูกที่ยังบ่ได้ห่อก็หลายหลายค่ะ ลูกที่ยังบ่ทันได้ห่อมันก็ใหญ่แล้วก็ถ้าบ่ห่อไว้ก็เสียดายค่ะ มีแต่ลูกสวยๆค่ะ แต่ลูกสวยๆมื้อนี้ก็ หลังเลิกงานค่ะก็จะมาห่อฝรั่งกิมจูไว้จักหน่อย พอได้กินค่ะเพื่อว่าได้กินเนาะ ก็เยอะเลยค่ะ อันที่ยังบ่ได้ห่อ ตรงบริเวณว่างๆก็ปลูกบักเขือค่ะบักเขือ เขือค้างกบของเรา อันนี้ก็เอาผักหวานป่ามาปลูกไว้ครับแต่ก็บ่รู้ว่ามันจะรอดบ่ ต้นน้อยๆถ้าเราเอามาปลูก จิโปมมักมักค่ะ จิโปมบ้านเรานี่มันจะมากัดบริเวณต้น ลำต้นของผักหวาน ขาดหมดค่ะเอามาปลูกหลายต้นอยู่ก็บ่รู้ว่ามันจะเหลือจักต้นเนาะค่ะ บางต้นก็รอดบางต้นก็ ตายไป ก็ปลูกไว้พอได้ ใส่แกง หน่อไม้แกงเห็ดค่ะ อันนี้ที่เอามาปลูกไว้ปีก่อนได้ประมาณ ปีหนึ่งแล้วค่ะก็จะ ใหญ่ส่ำนี้ล่ะค่ะต้นผักหวาน ปลูกไว้ตามเงาตามต้น มะเขียบของเราเพื่อว่าจะให้มันเป็นพี่เลี้ยงบังแดดบังฝนให้ค่ะ ค่ะ นี่ก็ต้นกล้วยกล้วยหอมเขียว หน่วยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะกำลังเป็นเครือเป็นหยัง ค่ะอันที่ห่อไว้ค่ะ ถ้าบ่ห่อมันก็จะมีพวกมดแดงมดหยังมาจับกินมันก็จะ บ่ได้ผลผลิตปานใดค่ะ มันจะมีมดแดง มาเกาะลูกก็จะบ่สวยถ้าห่อไว้ก็ป้องกันแมลงป้องกัน มดแดงที่มากัดมาเจาะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือป้องกันแสงแดด ทำให้ลูกฝรั่งของเราสวยค่ะ บ่เป็นริ้วเป็นรอยเวลากินก็จะผิวนวลสวย ก็จะปลูก ไว้เกือบทุกอย่างพู้นล่ะค่ะที่พอได้เก็บกินเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบักพริกน้อยพริกสวน พริกน้อยพริกขี้หนูเฮา หนูก็เอามาปลูกไว้ พอได้เก็บกินค่ะ ก็พอมีหมากแหน่แล้วจักหน่อย พอใส่ตำบักหุ่ง อันนี้ก็เป็นมะละกอค่ะ มะละกอต้นนี้ตอนเอามาปลูกใหม่ๆนึกว่ามันจะบ่เป็นหมากเด้ค่ะ มันเป็นคือบักหุ่งสายนี่ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นหมากแล้ว นี่ค่ะ แต่ก่อนมันจะเป็นยวงดอกเป็นยวงเป็นสายลงมาจั่งซี้นึกว่ามันจะบ่เป็นหมากค่ะ เพิ่นว่ามันบ่เป็นหมากเนาะ แต่ว่าก็เป็นอยู่ค่ะ มันอาจจะเป็นบักหุ่งพันธุ์อิหยังก็บ่รู้ค่ะ เป็นพอได้ตำค่ะ ลูกสวยอยู่ ลูกสวยงามอยู่ค่ะ ปลูกไว้บริเวณข้างๆก็ปลูกต้นกล้วยสลับต้นบักม่วง สามฤดู บักม่วงน้ำดอกไม้ บักละมุดค่ะ บักพริก บักพาย ค่ะ ตรงโคนต้นก็จะปลูกผักหวาน อันนี้ก็บ่ค่อยเห็นปานใดค่ะ มันต้นบ่ใหญ่เนาะ นี่ก็ แต่ว่าต้นนี้ก็งามอยู่ ต้นผักหวานต้นนี้ก็สวย อายุปีเดียวค่ะนี่ ปลูกหน้าฝนที่แล้ว เอามาปลูกไว้ค่ะ มีหยังก็เอามาปลูกไว้ บ่รู้ว่าจะรอดบ่รอดก็ลองปลูกเบิ่งซะก่อน รอดก็ว่ากันอีกเทื่อหนึ่งค่ะ พุ้นละ ปลูกก็ไปจนสุดพุ้นละค่ะ ปลูกอ้อมเลยค่ะ อันใดกินได้ก็ปลูกไปละค่ะ ความสุข พอได้เบิ่ง สร้างแหล่งอาหาร อยากกินบักสีดา บักม่วง บักหุ่ง บักเขียบก็เข้ามา พอได้หายอยากค่ะ อาจจะบ่หลาย แต่ว่ามันก็เป็นความสุขส่วนบุคคลเนาะค่ะ อันนี้ก็ชอบปลูกชอบหยัง ขอแต่ว่าได้ปลูกก็มีความสุขค่ะ บางเทื่อเบิ่งการพัฒนาการต้นไม้ใบหญ้าที่เราปลูก ก็พอได้แยงเช้าแยงแลง ก็สดชื่นค่ะ บางเทื่อเมื่อยๆจากการทำงานมา ได้มาอยู่กับธรรมชาติรอบตัว ได้มาเบิ่งพืชผักที่เราปลูกไว้ ผลผลิตถ้ามันงามหรือว่ามันได้ผลผลิตดีก็แฮ่งชื่นใจค่ะ มีความสุข อันนี้ก็เอามาปลูกไว้ 2-3 ปีแล้วค่ะ ฝรั่งกิมจู ก็ปลูกไว้ช่วงที่ว่างๆก็เอามาปลูกไว้ ก็นึกว่าจะบ่ได้กินก็พอได้กินอยู่ค่ะ นึกว่ามันจะตาย นึกว่าจะบ่ได้ผลผลิตก็พอได้กิน พอได้หายอยากค่ะ ถ้าว่างๆก็เอามาห่อไว้ มาเดินชม ผลผลิตค่ะ ตอนนี้ก็ออกได้ชุดหนึ่งแล้วค่ะ ชุดหนึ่งก็เก็บเกี่ยวแล้ว เก็บผลผลิตแล้วก็เหลืออีกชุดนี้ล่ะค่ะ เหลืออีกชุดหนึ่ง ตอนนี้ก็เดือนปลายเดือนสิงหาวันที่ 30แล้วค่ะ ก็น่าจะเป็นเดือนกันยาไปปลายเดือนกันยาตุลาก็จะได้กินแล้วค่ะ ฝรั่งกิมจูชุดนี้ก็ห่อไว้เนาะ เพื่อว่ามันจะได้กิน ถ้าบ่ห่อก็เสียดายมัน ถ้าบ่ห่อนี่แมลงก็จะมากัด ก็จะเน่าไปค่ะ บ่ได้กินเลย ห่อไว้ก็จะได้กินค่ะ แมลงก็จะเข้าบ่ได้ ใหญ่ค่ะ ใหญ่รวดเร็ว แต่ว่าถ้าเราบ่ห่อมันก็จะ แมลงก็จะมากัด มดแดงมดหยังก็จะมากัด ลูกก็จะบ่สวย ก็เป็นกระแด้งไปค่ะ อันข้างๆก็จะเป็นกล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม จัดสรรพื้นที่ให้เกิดประโยชน์ เพราะว่าเราก็บ่มีพื้นที่หลายเนาะค่ะ เรามีพื้นที่นิดหน่อย เราก็ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ ถ้ามีพื้นที่เยอะก็จะปลูกห่างๆ เพราะว่าให้ต้นไม้ต่างๆนี่ได้รับแสงเนาะค่ะ ต้นไม้มันก็จะชอบแสงแดดจักหน่อย มันก็บ่มักหม้องงำๆ หม้องใดงำๆก็จะบ่ค่อยเป็นหมาก เป็นผล เพราะว่ามันรับแสงได้บ่เพียงพอ พู้นค่ะ ต้นบักหุ่งเอามาปลูกไว้ โอ้ย อันนี้ก็ฝีมือปลูกค่ะ นึกว่ามันจะบ่เป็นหมาก ก็หมากดกอยู่ตั่วล่ะค่ะ นึกว่าปลูกหยังสิบ่เป็นหมากเป็นผล ก็นี่ก็พอได้กินค่ะ ปลูกไว้ปี2ปีแล้วต้นสูงแล้วค่ะ ก็พื้นที่ก็บ่หลายค่ะ แต่ว่าก็พอได้เบิ่งได้แยง พอได้ย่างเล่นออกกำลังกาย ตอนเช้าตอนแลงเนาะค่ะ นี่แหละสดชื่น เข้ามาชมบริเวณก็หายเหนื่อยค่ะ สดชื่นดี นี่ล่ะค่ะ บางเทื่อความสุขก็หาบ่ยากเนาะค่ะ หาได้จากสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรานี่ล่ะ เราก็สร้างขึ้นเอง มักแบบใดชอบแบบใดบรรยากาศแบบใดก็สร้างขึ้นเองค่ะ บางเทื่อมันก็บ่วุ่นวาย มันก็เงียบ สดชื่นดีค่ะ มนุษย์เงินเดือน ถ้าทำงานแบบวุ่นวายแล้วลองมาอยู่กับบรรยากาศเงียบๆเย็นๆ ท่ามกลางพืชพันธุ์ธัญญาหาร ต้นไม้ใบหญ้าแบบนี้ก็สดชื่นบ่น้อยค่ะ ถ้ามาอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ เพราะว่ามันก็รู้สึกผ่อนคลายอีหลีค่ะ ย่างเบิ่งชมบรรยากาศผลหมากรากไม้ต่างๆ มีความสุขค่ะ คนเฮาก็ถ้ามีความสุขแบบใดก็เฮ็ดไปแบบนั้นเนาะค่ะ อาจจะบ่ได้ร่ำรวย แต่ว่าก็มีความสุขในแบบธรรมชาติเรียบง่าย มีอยู่มีกินก็เพียงพอแล้วเนาะค่ะ คนเฮา มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งสวนเล็กๆ ที่เฮ็ดไว้ได้ประมาณปี 2 ปีนี่ล่ะค่ะ เข้าปีที่ 3 ปีนี้ ก็จะได้ผลผลิตประมาณนี้ค่ะ ก็งามแล้วค่ะที่นี่ นี่ล่ะค่ะ ก็มาพามาอัปเดตมาชมสวนตอนแลงๆ เนาะค่ะ ตอนเลิกงาน พอได้รับอากาศสดชื่น พอได้รับออกซิเจนจากต้นไม้ค่ะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ ก็จะพามาเบิ่งสวนน้อยๆ ท่ามกลางธรรมชาติต้นไม้บักสีดา มะเขียบนะคะ เพียงแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ